มีสี่ชิ้นอีกชิ้นเอง
ให้แค่คนละชิ้นพอ
อ๋อมีจำกัดจำนวน คนละชิ้น
ก่อน ให้แค่คนละชิ้นนะลุง
แบบนี้อะไร
พอไม่ต้องแกะมันเดี๋ยวไว้แกะตอนขึ้น
ที่อื่นเขาอยากขายกันเยอะกว่าแต่นี่ว่าให้ ได้ทั่วถึง
ที่นี่จำกัดคนละหนึ่งชิ้น
ที่อื่นอยากขายเยอะ
มันไม่พอ
แบบนี้เราไปกินกับข้าวเปล่าอะครับ
แล้วอร่อยกินกับข้าวเหนียว
กินกับข้าวเหนียวครับ
เอออร่อย
เร็วค่ะเร็วลูกค้ารอค่ะ เจ๊พบจะต่อคิวด้วยนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ต่อคิวด้วยค่ะอ้าวยูทูบเบอร์ก็คิวด้วยค่ะมาค่ะ
ลุงพอแล้วถูกแล้วลุง
แม่ค้ากับยูทูบเบอร์ไม่ยังไม่ขายครับปล่อยครับ
เอาพี่ทอด
ขายให้ลูกค้าก่อน
ทอดเอาไป พี่ทอดเอาออกเอ็มพี่ทอดเอาออก
ขายให้ลูกค้าก่อนครับ
เอาไป
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ อันนั้น
ไปเขา
แม่ค้า
ทอดแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้ลุงทอด ลุงวางไว้ลุงทอดเองทำอย่างอื่น จะมาเฝ้าทำไมตั้งหลายคนวะ
พี่ยาหันมาดูคิวพี่ยาหันมาดูคิว
เป็นไรจ้ะ
ไม่ได้นะ
เอาได้แค่คนละหนึ่งชิ้น
ปลาส้มทอด
เกินคนละหนึ่งชิ้น อ่ะ จองไว้ก่อนตอนเย็นไม่เอา ตอนเย็น เมื่อวานนี้ซื้อไปกี่ร้อย 200จ้ะ200หมดไม่เหลือ ไปจ่ายตังค์กับคนนู้นเลยจองไว้200ได้กี่ร้อย สี่ชิ้น
โอเคเลยเดี๋ยวผมติดกันเลย
เอามาขายดิเฮ้ย มาขายมาขาย
อยากเลี้ยงเลยครับ
คนลุมปลาส้มทอดนะคะ ปลาส้มทอดสูตรพี่ญานะคะ ชิ้นละ30ชิ้นเล็ก ชิ้นใหญ่40 บาทค่ะ
อยู่ดินแดงครับ ต้องกระแทกอย่างนี้ครับ
เปลี่ยนไอ้อะไรนะเปลี่ยนที่ตักไปกี่อันแล้ว
นะโหเป็นร้อยเป็นพันแล้วมั้ง
บึ้มทีนี้ที่ตักหักหมด
ได้แค่คนละชิ้นจะได้ทั่วๆกัน
คิวยาวค่ะ ของพี่ญาทำอะไรก็ขายดีหมดนะคะ ทอดออกมาก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
นี่แหละไอ้ถึงแล้วพี่ยาต้องกระแทกเลย แล้วกระแทกนะเรื่องอะไร
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย